องค์สมเด็จพระราชินีศรีประเทศ พระปกเกศร่มเกล้าชาวสยาม ทรงคู่ฉัตรกษัตริยาสง่างาม ทั้งเขตคามอาศิรวาทพร้อมน้อมสดุดี พระทรงเป็นยอดนารีบุรีรัตน์ แจ่มจรัสเรืองรองแผ้วผ่องศรี พระองค์สุธิดาทรงเกียรติอยู่คู่ปัตภี ร่มเย็นที่ใต้ใบบุญฉัตรขัตติยา พระเคียงคู่พระภูบาลสารกรณียกิจ สุภนิมิตเอื้อเกษมสุข ทุกทิสา ทรงเพียบพร้อมแพรวเพิดพระจริยา ทรงเมตตาทรงสืบศักดิ์จักรีไทย ปีติสันวันเฉลิมอาศิรวาท ขอพระบาทเกษมสุข ทุกสมัย ขอเทพเสริมเฉลิมพระชน มงคลชัย มุกดาหารพร้อมใจขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวรยานบุญณราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร